สวัสดีครับ
แมงกะบี้กลับเมืองกาญกับผมป่ะเนี่ย
ฮะ
กลับเมืองกาญกับผมป่ะผมมีส่งน้อง
ผมขออยู่กรุงเทพ
เทพโอเค
ขออยู่กรุงเทพ
เด็กเทพไปแล้วกัน
จ้าวันเดียว
ครับเชิญครับ
อ่า เออ คุณนิวมาตามมาเหรอ
ได้ลูกกลับบ้านไปเดินยิ้มลืมไปเลย
ใกล้แล้วพี่แมงใกล้แล้ว
ลายเซ็นน้องเอาไปแล้วรวยทุกคน ขอบคุณครับเชิญครับ
ไปเรื่อยครับทุกคนครับ แต่ไปผมได้ไปหมดแล้วผมต้องไปพักเลเวล ผมสั่งมาวันนี้
นักร้องนี่กินขี้โป่งเข้าไปไงวะ เสียงเหมือนด้วย นักร้องนี่แน่นอนอ่ะ
ก็เดินทางมาไงเนี่ย เดินทางมาไงเนี่ย
ออกมากับเขาอาศัยเขามา มาเรื่อยอะ
เลิกจากงานไปนานมาเนี่ยนะ
ใช่ตอนแรกมากับพี่ชาย พักมากับพี่ตั้มพักมากับแม่
อยู่ที่ บางแคใช่ไหม
ใช่จำได้ อาจจะมาสาย
ตัวจริงกับในรูปต่างกันเลยนะ
ตัวจริงอ่ะมันจะนิ่ง
ตัวจริงหนุ่มน้อยแต่ไปดูในไลฟ์สด ไม่หนุ่มน้อยอย่างนี้หรอ
ไม่น้อยหรอกไม่น้อยหรอก
ขอเพิ่มเติมมาด้วย จัดให้นะครับขอเที่ยวสวย ขอเสียงเลย
นะ
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ในช่วง
และไข่เจียวด้วย
200 โอ้พากระโดดร่มไปแล้วนะก็ผมอาจจะได้แค่
เจียวใส่น้ำตาล พี่จ๋า
อร่อยด้วยได้บอกให้พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตใส่น้ำตาลด้วยนะ
เห็นป่ะ เอ๊ะทำไมมันถอยไปเรื่อยๆเนาะ ทำไมถอยไปเรื่อยๆมุมไม่เหมือนเดิม
ถ้ามาเล่นกรุงเทพมาได้กินข้าวแน่แต่ถ้าไปเล่นต่างจังหวัดพ่อตามไปข้าวละ
หมดเหรอ น่าจะหมดเพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้มันไม่ให้ เขาบอกว่าเด็กไม่จำกัดนะเขาบอกผม ทำเป็นสปีด
อ๋อจะบินกลับบ้านแล้ว
เรือจะล่องแล้วเรือล่อง ไม่เป็นไร อาจจะเป็น ถ้าไม่ชัดจะได้คุณรู้
พี่ชายไม่เคยมีลูกเลยเดี๋ยวผมจะให้พี่ชาย
ต้องพัฒนา
ได้กว่าได้
เรื่องเสียง
เอาเนี่ยแหละรวมกันเลย
เอ๊ะคุณนะเนี่ยโอ้โหใช่เลย เอาไปไหนอ่ะ
ถ่ายเสร็จแล้ว อ๋อ ก้อยปิดท้ายใช่ไหม ยังอ่ะ
พี่ก้อยไปเต้นได้
ยังไม่ได้เต้นเลย
ยอมเต้นโชว์เลยเต้นโชว์เลย
พี่ชาย ส่งสัญญาณขยับไปทางขวาก่อนได้ไหม มันล้นเฟรมแล้ว น้องดึงไปทางขวาได้ปะมันล้นเฟรม มันเลยระยะ
พอแล้วพอแล้ว
ไม่เป็นไร ถ่ายรูปหน่อยแล้ว พี่เลยอ่ะ
ผมดูช่องพี่แล้วผมตาม
ไปได้ที่ไหน
ขอบคุณครับ
ตั้งเวลาไว้ด้วย
เดี๋ยวช่วงท้ายกันแล้วกันนะครับผมในช่วงนี้เหนื่อยกันหรือยังเนี่ยเป็นไงบ้าง ยังอยู่อยากจวดต่อเนาะช่วงท้ายเนาะเอาสมบัติมาไทยเลยเนาะโอเคนะครับให้กันเลยกันแล้วกันนะครับฝากไปด้วยคอนเสิร์ตนะครับรุ่งนี้ค่ำคืนสุดท้ายนะครับกับงานนะครับสัตยสุขของพวกเรานะครับเป็นพวกเรากับน้องผัดไทยอาสยามกันแล้วกันนะครับอ่ะช่วงท้ายกันแล้วกันเอาคิดถึงสบายใจนะครับพี่น้อง
ครับครับตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย ครับ
มาช่วงท้ายแล้ว ไปว่า เอาให้เร็ว
ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
เอาให้เร็วเลย ไปว่า
นั่งรถไปเล่นไปถึงเมืองกาญเลย
พี่ดีฝากให้ ฝากมาให้ ขออะไรอย่าง เอางี้เหรอ เอางั้นเหรอ ดีเหรอ
ตัดคะแนน
อัพเป็น10แล้ว
ก็ไปทำร้ายบ้านพ่อ
ผมอัพเป็น2ใหม่ไง 22ไหม
ต้องตัดคะแนน
ไม่เครื่องมันเก่าแล้ว
ก็ดี
เหมือนกันได้ได้ได้ ฮะ อ๋อเฟรมนี้จะมีป้าแจงด้วยเหรอ
พี่ผมขอถ่ายรูปด้วยนะ
มา
ผมติดตามอยู่
เดี๋ยวมันต้องหาแสง
ผมก็ดูอยู่เวลาไลฟ์สดเวลาผมไม่ได้มาดูน้องผมก็
นะวิดีโอ
โอ้ยทำไงวะเนี่ยเดี๋ยว
อยู่นี่ เดี๋ยว ไปปรับอะไรกันวะเนี่ย สรุปอะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง กล้องอยู่ไหนกล้องอยู่นู่นโอ้โห
โอ้ยตายแล้ว
โอเคแบบนี้หนึ่งสองสาม กล้องอะไรเนี่ยถ่ายทีหน้ามืดเลย
เนี่ยมันรุ่นไหนรุ่นตั้งแต่สมัยอะไรนะ
ฮะ
สมัยโบราณ
เอาเหรอ โอ้ถ่ายที่หน้ามืดเลย ตายแล้วกูเอ้ย ตายที่ถ่ายเลยท่านี้เนี่ย กูจะกล้าลงไหมเนี่ย จะกล้าลงไหมเนี่ย ไอเราก็ทำไปได้
ทำไมอ่ะมันก็พี่ลง
เอาแน่นะ โอ้ตายแล้ว โคตรอายเลยเอาลงก็ลงวะ
ป่าที่หลังป่าที่หลังป่านะ เขาก่อนป่านุนะ เขาก่อนป่านุนะ ป่านุ
โอเคสมุทรปราการ
ไม่ใกล้ไม่ไกล
ตายแล้วแมงกะบี้เป็นไปแล้วไม่เป็น ตายเลยโอ้ย เอ่อ สวัสดีครับจะกลับแล้วเหรอ
ยัง
เอ้าเหรอโอเคใจเย็น
ให้พี่เขาถ่ายรูปให้ผมหน่อย
ถ่ายรูปใคร อ๋อแบตหมดช้าดิ ช้าช้าช้า ไม่ช้าแล้วอ่ะโอเค
ขออีกรูปหนึ่งขออีกรูป
โอเคครับยังอยู่
หมดยังครับหมดยังครับ
เอาปากกาเข้าไป การโรงงานผมนี่เป็นอะไรมาเพิ่มเนี่ย ข้าวเดินได้
พี่ใจถ่ายด้วยพี่ใจไม่เคยถ่ายรูปเลยเดี๋ยวถึงไป มา เอาเลยเดี๋ยว เอาให้พี่ใจบ้างพี่ใจไม่เคยถ่ายรูปเลย ปลาอร่อย ปลาอร่อย
มาส่ง อ่ะส่งน้อง เนี่ย
จ้าสวัสดีจ้า เรามาส่งต้นข้าวเดินทางกลับบ้านกันครับ เดินทางปลอดภัย
bye bye เป็นเด็กเทพก่อนยังไม่กลับ bye bye โอ๊ต เออ อ่ะโอเคเอาน้องกลับมาไหนอะ ฮะ ไปไหนอะ ไปไหน อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ไปหน้าเวทีอะ ไอ้ลงนาไปเร็ว เอาแล้วช็อตเด็ดแล้วเว้ย
วิ่งอีกแล้ว
เฮ้เฮ้
เดี๋ยวไปที่เดิม
ไหนแล้วเนี่ย อ๋อโหนึกว่าไปหน้าเวที ไปเอายำไปเอายำ อ้าวกลับไปเหรอ โอเคเราให้รถคือสั่งแล้วรอที่รถ โอเค โอเค รออยู่หน้า ฮะสวัสดีครับสวัสดีครับผม โอเค
เคยอยู่บ้านหลังโตโออา ฉันนอนหน้าบ้านเรือนเป็นหลัง เธอเรียนภาคเพียนไม่เป็นครู ฉันเห็นเธอเศร้าโอ้มันเรา เธอไปเรียนสูงดูน่าเศร้า นะคนเราความรักอาจต่างกัน อนาคตของน้องต้องถูกทีเปลี่ยนตัวที่น้องต้องเดินทาง เวลาน้องเลือกเขาคู่มาให้ตายก็อยากที่เขียนเข้าคนอินเขาเล่นหัวกันว่าโตไอ้นั่นเรียนอยู่ป.3แต่มาคู่คนงามอยู่ป.2เด้อน้อง ว่าสองเข้าเว้า มันกะกักแน่กันกันคักแต่แน่กันหลังฟ้า ที่นั่งทวงบ่เห็นที่หลังซ้ายกับได้บายปริญญามาสั่งลืมสั่งนอ อยากมองแม่พิมพ์คนนั้นน้ำตาพี่ไหลหลากลงใบหน้า อยากโคบุญวาสนาและกีกาส่วนน้องยาหอคออยากขอมองให้เต็มตาหน่อยถึงยังเห็นแล้วก็ยังคอยเลี้ยวแล ได้เวลาต้องไปกับทำแทนเข้ามาบอกแผลลงน้ำบ้านเธอ โอ้เข้าเอ้ยอย่าไปวางเบาเด้อเข้ามาช่วยไอ้ข้าเอ้ย
ระวังครับระวังครับ
ลอยเลี้ยวชมมาก็หาใจสาวผู้ที่จำไว้หน่อย
ตายแล้ว เข้าใจผิดกันหมดแล้ว หมดแล้วโอ้ยไม่เหลืออะไรแล้ว โอเค
ได้ได้ได้ยาวเลยยาวเลย เอาเลยเอาเลยยาวยาวยาว
โอเค เดินทางกลับปลอดภัยนะครับทั้งทีมงานน้องต้นข้าวนะครับ มีการสมบูรณ์แบบนะครับที่เราได้ส่งน้องต้นข้าวกลับ กาญจนบุรีอย่างปลอดภัย นะครับ ขอบคุณทุกคนที่มารับชมไลฟ์สดนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะครับผม ขอบคุณ ไปแล้วครับ
แล้วอีกมาลืมเจอกันแล้วมาลืมเจอกัน จะพยายามไป
เอ่อ